cái <laughs> halagi la cái nhảy cho cho nó tâm mà vui thì nhảy à mà lúa đó qua mà nó là về phát luôn nha à cô này nó cũng tập lướt rồi nha là cái hà còn men ta để lúc lúc về ra được của ta bố mẹ mình già địa อือตักเตมดาอะโอตะมีดเมโอตะเมญ่อญ่อยาเนเนตะบกวยโอกวยราดาเตเนบาละเสวานะบาอบกะต๊ะมานะบาตะเตนดาเตลีโอเดเตลีโอเดตักเตมะดาเคดาลีเลบากอดาเปเตดาลาบาละเปเตอีลีดาโอเยนะบาเตอีลีดาเตลอลูตันดูตักแหลนะหูบารนเมอูบะบะยานาอะตะเตนะหูนาบาละดานาโหล่เตลึ 我听我那边买的鹅鸡，那活的鹅鸡嘛那，啊、uh,，那那活怕那个待遇那好了。呃，我都我都看啊。呃呃，我都看。到了看呢，我那个待遇那哎，阿改达把布呢，把布呢，阿我呢把个鸟呢阿那会白，阿没阿带乌的白哇，阿带乌的白哇，就那呢。阿带乌的白哇喏。阿带把个鸟的白哇。阿带把个鸟的白哇。阿我呢阿乌呢阿改达阿阿乌听呢，阿克里哇，阿克里哇没喏。哦。 อ่มลแกขอตอ,ตอ,อแ,แล้เนี่ยเออปาก,ปากาาแนันเลยแล,ล้ววาเนี่ยป้าบ้านดรอคลิยะวันเนี่ยลายนาด่าวแลคลิวานอยู่เนี่หมออ๋ออืออ่มาขอตูเมองโรนเนี่ยลายนาด้าคลีงาคลีแลดาเขวนใบไม่ถูกอะคลีลวเขใบยอเอาไว้กันแล้ว่าแล้วว่าปเนี่ยอันเลอันเล็กจะาไว้คลี้าเนี่ยเด้อแกขนแล้วพูดอย่าเนี่ยอือจะเไว้ด่าปากกันเลยเอาไว้เนี่ยแต่เมื่มอวันเดียรแยล้วผมืออไงอ๋อเอพอเราเลาผมื่อยเนี่ย อะไรก็จะไปอะไรก็อะไรก็ลิกวันในเดกาซายเราต่จานจในต่ามึงบ้าเราจริงเลยอะไรเอาไว้แต่เรขีบ้าเดี๋ยวเราขีกีจานเนี้ยเดี่ยริึกิจานี้แต่ขีบ้าเนี่ยก็เราขี้บ้าเดี๋ยวเราขีกันเนี่ยลีบ้าเดียวราไม่พูดมือมมกว่าเยอางมมันได้เล็กอะย่อยฮึผมมือเลี้ขี้บ้าขี้รลีบ้ามาบุกแกหมดเลย เอาเด็กกัากหลิบ้าเด่ามากผมมือเเอาแล็บบูล้เลยอาแลบูละหราัเกไว้วอาไว้ได้กเราเตะตลอดเวลาชุมโมกันมีอมอไม่หรอถาเตะยูอด้เล็กอามดาอามียูด้บบรดาดี๋ยวไปเตะยู่พรมนะที่ยาไม่หรออากบ้านมาปลอว่าเตะ่วยโอลงมอนเนาะไม่หรอข้มอนั้นไอ้นเลมะลบลตอยดมารีเอนอะมันเนาะอาม่ยมานี่เดเม่เ่าอย่างมนี่ไอ้ยดูมั Aduna no blawa sila. Amak ne ni ada dua tame ateh we loloh. <laughs> oh ya ni kono. ateh we loloh. Agwetelo ja kena ada abaye. <laughs> no mah. Meneta ada hak kita tabu kato. Meneta ada hak kita lobu lato de na. Ateja la na. Meneta kita lobu lato ateja la. Meneta hak kita lobu lato de penemuan <laughs> de eh oh de ada anak yang mana? เยลระฮะกะนะมุยามะมะละออมยานะมุบะปะปะติปะติมาวะบะรอดาบอยฮากะตากูบะรอดาบะบะมาดเมยเอมลูเนวะคูเนอะวะเดอะวะอะเมดด้วยแตเมยะอะดูวะเมอะอะเตวะยะเนมมะเมวะเยเตระบะว่ามือเอบะรอดาตับุได้แต่

บบเราปถอยน่าก <S 々> ิโลเนี่ยดูอร์กนเลยเ่ยาม่เอาไซาตัธเลยเมื่อช่วงอยากกูที่นตเออดยมอห่ยอ่ล้แต่ไอ้เราพอคุเนี่ยนุ่งตัวอยคุยคุยเนี่ยร้อนมันน้อยเวล้นุ่งกัทอ่อยคุยคุยอ่ะอืมอนมันน้อยเ้ม่โอ้ทับบกราพอคนี่ยม่วตอนนี้เนี่ยแตดมได้ไม่ดเนี่ยไม่ไม่เอ็มมันปาปเอะ้ามาตีไว้เลยม่ไม่หลอดตี ไม่ไหวดานนั re, oh, hey, <onic> ่นเลยตลอเดนตัวบุยด้านนับมาซิ่งยาอยู่ตัาต่อย่างบ้ามัต่ดูแลอุเทนเลยป่บ้านมือบ้ากลาทาบาูบานกะเชนี่ยแม่รู้จะเล่นนะแต่รายเนยแต่มื้ากันทเนี่ยแกตารายเนี่ยเอาได้เกิลาเลิกลาเลิกจอดดูลาเล่นะม่ไม่ไปยกว่าได้เนี่ยมาตัลยเลียกว่าลาเบ้ลาเบ้คุยลาเนาะลาเบ้ลาคุย แต่คิดจะทอดดมตอดเดีเนี่ยไปเอากระดตอดเดเลีเนี่ยมาทำคุยลาเบนเนาะไม่กันอบ้าขนาดเราเขาดูไปดูเยอาจจะว่าหาวเหาวได้อาจจะเป็นยังไม่ได้ีหมบ้าขนาดนี่ตอดเลาเอาไระดาถืงได้ใช่เหรอให้เนการถือกับทองบ้าว่าข้าฮิเลอร์เขาเ่อ้ไม่ว่าอู้ยรอบรอมือนก็อู้อาอู้ะว่าตะนเราไปได้พี่อู้อยู่เนี่ยอ๋อตาชายเหรอตาชายก็ไม่ใช่ชายเว่าบ้ามือตากระถาดอ่ะ อ่าเตวดาพอละกิดุดุดาเตนี่มาดลอยเนะแม่วะก้อยบานนาเปยก้อยบัมบะกะติญ่อออระกะติยอกะปายเล่ลบะแต่แต่เนกะติปาเนอันโดดะหะกะจ่อแม่หะกะจ่อเนกะดุเนอะตะละต๊ะบ้านมึงบิหนาดูเนะแต่แต่ออลละบลันเนะพะลองนะนะบะมากะซิมดาดิเยล่ะนะอะวะดะกอระปอนนติเนออปอนนติอ่าปอนนติอินออระบลันเนออลละบลุเนะเนะนันเนอะเนะอ่ามาราบับรอ Nu ko ka me kek, du du kek, po ne te ne, ne alo ma Dua baya pata nu no, duwe O to de mu ke to, nyew te nake wiki O pata na, me me de ta, me pake nyew da Ma chara a te, ta du ne de Na po ane, di da pe a kwa, ma chara o lo ma no Me wa Ana ya ne, na mungi ma Okey, okey Hala kata Udi mi do ne Baya le, nopu sakha ne, po mo pa hi ne kwa agi lo ne He di liwa mo Hmm, hmm He di liwa da, pa hape, e อ้าล้มเาไ่้อืมแล้วมันก็จะล้มมาไว้แต้วดูนอาเกะอากกะก็สิลกตาบ้าม่ตากาาเดอเอาไว้อากก็ทิตรงตรงไหลปนั่นเ่ยนี่ว่ไหมวอ๋อม่จฉานี่คนเนี่ยบ้าขวลาปอนี่ยตีอเกนี่ยอยส่วนนั้นเลาะก็เลาะเดอกเล้ออุบะเนี่ยตัดอุบะอ้าอุบะกลาะเลาะอุบะอุบะอากูตานีเลาะปอนเนตีอะเกยตาเกะกสิเกะกานเนี่ยเนยซบอางนี้ว่าอยะาเลาะกว่ากบพูดก็พูดี่เราเล้วก็นับบ่า อ่ตัิแต่าวาจีพูรถทอว่มามาเม็ดนอเม็ดจะมีนึ่งีดน่ยี่โม่ไม่เอต่แต่แล้วอนนาตีเนี่ดาวาดาปกเติแหละก่อนแรก็ได้ครองใครสนอ๋อแม่ต่แล้วครอนใครเนี่ยอาแกปอนนาตีแม่รองครสนปอนนาตีเนี่ยคอมิวนี่อาว่าไไม่ไมเลอตมกดาว่าได้รีฟอร์นะแต่ครองใครรีฟอร์เพรชั่น ဝိုဒီအော်ရွန်ချမ်းမော်ခရီဝွန်တီကတ်ဟတ်ချက်ချမောရေဂျန်အာကရာအကရာအဘခလာဝဒဲအဲတာမမွတာခါဒိုနမမဲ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 အကလာတဲဝယာနေဘဝနောလဲတဘလင်းကမနာဘလင်းကလာဝါကလောနဖာလောဒီညာ1500နာမညာတဲပိုင်ဝါတာကလာဝါတာမဲမဲတာမဲတဲပ္ပာဒုဒုချီချီရဲဘာအိုကဲနစေးပြာလဲတရူကျေဖောပါတရူနေအမစင်ညာဘဲခက်ဟက်ပ္ပာပဲဒတ်ဒူလား ปอนนาีน่ะถ้าทมีอปุด่ามเลยด่าใจไม่ยอมน่โทรมีอะไรไมได้ไอ้เนาะโทรศัพทยาแล้วตรุตรคลอดเยอะแต่ละปอนนาตีเราก็ได้เอาไว้ได้กองโขงนะว่ะแต่ละปอนนาตีเนี่ยโทรก็ได้กองขงก้องโขงเนี่ยเอาไว้เนี่ไวลาปอนนาตีเนาะไม่ว่าอชิงของช่อยช่อยี่ช่างเนี่ยเอาไว้ดกระดาษตามมือตากระาดาด้วยเนี่ยไม่ไม่ไม้องช่ยช่่สบเนาะชิ้นของถันแศ่อาได้ดูเนี่ย อวดาเกดานนนัแม mm. ่เอาว่าผลนั่นผลนตีนอนเน้นมเนาะเออน้นน้นเนอากไปเป็นเนี um. ้อวากดาตามมื่อด้กระทาอันนี้เปนเนี้ยนแล้วเสจ้อปีกว่าเจ็บปบมงก็ย่สย่สอ๋อวุเหมโอเคแม่วุ่ลเนี่ยตลอัต่บุญละิซเน่ยมาอากกจานะาลอสรา เดี๋ยววากูไปเช่อบ้านมกลานเลยยันน้าหัวไปว่าบลาเจิมอ่ะม่แล้วแต่เลตตัวเนี่ยอากับบานเราเริ่มมาดากเยะก็อยู่บุชาด้วยเนี่ยอก็ยบุชาอาไว้กูกูเดลมาว่าแต่เนี่ยพามาแล้วไปก้มือเดียวอ๋อแล้ไม่ลาไปลอท้อด้ยเนี่ยไปก้มือ่ะเนมาคือไปกมูแล้วเลาทีนมาว่าเนี่ยเอาไวด่านเดอะตะกุลล้อมาเยไม่ไหวไม่ไหว เอาว้มาการลตบล่าิโซนตบมตกลาทดเนี่ยอ่ะอ่ะขไเน่อาะเมเมตาบ้ามือเนอ่อน่เอจอาบ้าดยเ่ตักุเนาตกุแล้วก็ยูบูชานมาแล้วปุกมูบากคาร์ลโพราโพตาอนเนตบ้าออนเนเี่าโพตาอนเนตบ้าออนเนเี้เมมเมเดีกาก็เดอก็อลบ้านรล่าก อะวยยแม่อ้วต่บ้ามอตักระถาด้นี่แะวก้ตากแแช่เอาไว้ได้บิลลาิโซเนี่ยแบบป่วยขมุ่นเนี่ยบิลาซิโซ่ตากี่ตัวเนี่ยนี่ยเต็มยาเลยก็าวาก็จีบ้วเลยดอบบิลเลยก็เลยน่หูจีอ่าบิลลาิโซ่เนี่ยก็ลาวาก็ได้บิลฟรานแต่ละบิฟรายเนี่ยเขาเนี่เลนฟรอนเอสเปนิ่านาวิลีกันเดกกเชนส์ฟรอนด์อนนั้นอ่ากูเไามอาเกเอาไว้ได้มั้มี เดี๋ยวแจ้งว่าตักกูอืมก็อยู่บุชาด้วยนะที่จดูอู้อยู่หรอแต่ดีวะเดีวเราไักดักกูเดยออย่างนี้เราดักกูล้ว่าแต่ไม่ไหวไ่ไก้อปากงี้ว่าแ่เนี่ยไม่ไหวไม่ไหวอ๋อแล้วตัวรูมันเนียเสยาัตรูเจกว่าตัวรูตัวรูเนี่ยตัวเลือดเนี่ยตัวรูก็ได้ตัวรูก็ได้ขงเขาข้งเขาเนาะขงเขาแข้งเขาอืมแขงเขาเนี่ยงเขาโย่ยิางขแข้น่ะเอาวเนี่ยราแต่ว่ายิ่งแข็งขนดี้แล้ว ตักปก็อยู่บุชาด้วยเนี่ยแต่ตอนะนตรูเลยก็พอเนี่ยแม่กยแล้กก็ลาบากย่าเนี่ยอ้เล่จริงนะนบยาวาที่กเลบักเลียวจะเลยบักอ้อยเลยกับบักโลเจะเลยดีกว่าเล็กตรู้พอดูสิเนี่นะพ่เจ้อือตลั้ทางเขาน่กับบักเลียวอะไรเนี่ยก็อด้าที่เขาเนี่ยเียงช่างเชือยูสิย่วังตเซียงทัที่อย่างียิ่งเสียว่าเสียงน่ะที่ฟุ้งเคยเหงที่ไอเสียเนียว กันมเนี่ยเรา่ได้เออเปิดกมูปไ้เปกมูนี่เปิดได้เปิดเนี่ยโอเดต่นี่ตนาแต่เพื่นเนี่แต่พลนเนี่ยอากรอปลอยี้เลยเพลนจีก่อเราเพลอนจีโอเลยไม่ตัวนมีแต่เพื่อนดัดเตี่เพ่นเลยไม่ไม่มตัวนี้อาัดเตนหรอแต่ว่าเต้วนีนี่อควอนหมาอันเนี่ยอควอนเงยอั้นเื่อนีชืดอดาเนี่ยอากระ đo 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 tiền đo cái <laughs> gì đó các con này phải nhớ ram anh nha, anh rồi, ok ok nào về nhà hãy ô cho cho xe khỉ nó, ba lần mua hai lít được, tôi có rắc thì chế nó, thế này cái là cá nhà là chế ta teloni, sẵn cho cho xe khỉ, bây giờ mới nó, ກະຈົມບໍ່ຄຸມອີກເນາະອ່າເພິ່ນນັ້ນກະຊຸມວ່າຕານນິກກະມີຕັນລະແຈ່ນິເດໝູກໍກວ່າແມ່ນມືດາກວ່າຊີ້ເນາະບາດຕານໍມີບາອ່າຍາຍໄປດໍຕາຢໍປາກະອາເຊວະຊວະຊວະຊູກໍແລະນີ້ລະຕັບ